สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลปูนะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่สมคิด
สมคิดครับ
พี่สมคิดนะครับ ก็ พี่สมคิดรู้จัก BB Smart Car ได้อย่างไรครับ
รู้จักผ่านทาง Facebook ครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆแถวแถวบ้านเลยครับ
ครับ อ๋อคือพี่สมก็คือทำงานอยู่แถวนี้อยู่แล้วเนาะ
แถวที่พัก ครับผม
นะครับ แล้วก็พี่เข้ามาใน BB นี่มีความประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็ที่ BB นี่มีรถเยอะครับ หลากหลายให้เลือกแล้วก็มีเซลล์ที่แนะนำรถ
ครับ
ครับ
อ๋อแล้ว
ครับผม
ของพี่สมคิดคือติดปัญหาเรื่องอะไรที่ตอนมาปรึกษาผมครั้งแรก
ก็มีผมมีอาชีพเป็นรปภครับผมก็คิดว่าน่าจะไม่ผ่านแน่เลย
อ๋อ ไม่ผ่านแน่เลย
ครับ ก็มีเซลล์ช่วยดันช่วยผลัก
ครับผม
ให้ผ่านไปได้ครับ
ใช้เงินออกรถไหมครับ
ไม่ได้ใช้เงินออกรถครับฟรีดาวน์
ครับ
ครับผม
ฝากพี่สมคิดชวน เพื่อนๆอาชีพเดียวกันกับพี่สมคิดว่าที่นี่ทำได้จริงนะครับ
ครับผม
ในอาชีพรปภ.
ครับ ฝากด้วยนะครับที่นี่ BB Smart Car 2 ครับ
สาขาแครายเนาะ
สาขาแครายครับ
ได้ครับ
อาชีพรปภครับสามารถออกรถได้ครับ
ไม่ใช่เงินเลย
ไม่ใช้เงินเลยครับผม
โอ้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณคุณขอพี่สมคิดด้วยนะครับก็ขอบคุณ ท่านลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ